สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ก่อนอื่นครูขอแนะนำตัวเองก่อน คุณครูชื่อนายสุภรณ์ สว่างศรี วันนี้พวกเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาสุขศึกษา และพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ทุกคนพร้อมหรือยังครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย เอานักเรียนรู้จัก อวัยวะภายในไหม แต่ก่อนอื่นครูจะถามก่อนว่า นักเรียนรู้จักอวัยวะภายนอกหรือยังที่มองเห็นด้วยตาเปล่า เช่นพวกแขนขา จมูกตาหูนั่นแหละ เราเรียนแต่สมัยป หนึ่ง มาแล้วละ อ้าวรู้จักกันไหมโอ้รู้จักมากหลายคนก็เก่งทุกคนเลยเนี่ย อ่าแต่วันนี้ ครูจะมาพูดถึง อวัยวะภายในก่อน ก่อนที่จะเรียนก็ครูจะมีเกม สนุกสนุกมาฝากให้เธอตอบเผื่อที่รู้จัก อวัยวะภายใน บ้างไหม อ้าวมาเล่นเกมกับครูเลย เกมข้อที่หนึ่ง ครูจะถามเป็นข้อๆนะ อวัยวะส่วนใดในร่างกายที่ทำหน้าที่ หยิบจับ หรือทำงานต่างๆเดี๋ยวครูให้เวลา ห้าวินาที นะครูนับเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าวหมดเวลาแล้วเฉลยแล้วครูเฉลยให้ดู คอควาย มือของเรานั่นเองใครตอบข้อคอควายมั่งคอควาย ยอดเยี่ยม อ้าวต่อไป ข้อที่สองครูจะถามแล้ว อวัยวะส่วนใด อยู่ในส่วนของศีรษะ ครูจะนับในใจแล้ว หมดเวลาห้าวินาที ครูเฉลยดู คำตอบคอควาย สมองของเรานั่นเองสมองสมองนะรู้จักสมองไหมสมองอยู่ในศีรษะของเราอยู่แหละสมอง ไปข้อที่สาม ดูให้ดีนะ ดูให้ดีดูภาพด้วย ครูถามว่าข้อใด เป็นอวัยวะภายในทั้งหมด อ่าเดี๋ยวครูนับห้าวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหมดเวลาครูเฉลยแล้ว กอไก่ กอไก่ของเรามีทั้งอะไรกระเพาะอาหาร ลำไส้นั่นเอง เอาละ ตอนนี้เข้าสู่เรื่องราวของเราที่จะพูดถึงในชั่วโมงนี้ในคำนี้ต่อไปนะ อ่านพร้อมๆกันนะ อวัยวะภายในคืออะไร นักเรียนทราบไหมเอาอวัยวะภายในคืออะไร พูดง่ายๆว่าภายในมันก็ต้องอยู่ภายในตัวของเราแหละ ภายในตัวเรา ภายในตัวอ่าต้องดูต่อไปว่า จะภายในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวดูต่อไป เอาคุณจะอ่านให้ฟังดูบนจอด้วย อวัยวะภายในคือ อวัยวะภายในร่างกายที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ และจับต้องได้ มันจะมีหน้าที่แตกต่างกัน อีกเที่ยวหนึ่ง อวัยวะภายในคือ อวัยวะ ที่อยู่ภายในของร่างกาย ที่เรา ไม่สามารถมองเห็นได้ และจับต้องได้ คือนักเรียนไม่สามารถมองเห็นนะ แล้วก็ไม่สามารถไปจับ ต้องมันได้ แล้วมันอยู่ภายในภายในตัวเรานี่แหละแล้วก็มีหน้าที่แตกต่างกัน ดูในภาพเลยนักเรียนดูภาพเลยนะเห็นไหมเห็นสมองไหมสมอง สมอง เห็นสมองไหมเนี่ยนี่เขาเรียกสมองนะสมองสมองก็อยู่ภายในศีรษะของเรานี่แหละ ต่อมา กระดูก กระดูกไอ้ที่แข็งแข็งเป็นโครงสร้างที่เราให้เราเดินได้เนี่ยกระดูกของเราเนี่ยเยอะแยะหมดเลยมีเยอะแยะหมดกระดูกของเรา หัวใจ หัวใจก็เป็นรูปๆสีแดงๆดอกบัวตูมของเราจะแบ่งเป็นสี่ห้อง หัวใจเราแบ่งสี่ห้อง นะปอดอ่ะปอดก็ มันฟองน้ำต้องเรียนมันฟองน้ำมันฟองน้ำ ตับ ตับอยู่ไหนเนี่ยหาก่อน อ่ะตับยังมองไม่เห็นเอาลำไส้ก่อนลำไส้ก่อน อ่าลำไส้ลำไส้ก็งีก็งอเนี่ยมันจะมีทั้งลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ แต่ให้เราพูดลำไส้ก่อนพูดกว้างๆก่อน อีกตัวหนึ่ง เวลาเราหิวหิวก็กระเพาะของเรากระเพาะอาหารนะกระเพาะอาหารนี่แหละ เราต้องรู้สิกระเพาะอาหารมันอยู่เดี๋ยวจะมองเห็นไหมล่ะข้างในเนี่ย เดี๋ยวต่อไปก็ครูจะมีสไลด์ต่อไปพูดถึงต่อ ครูได้พูดถึง ชื่อของอวัยวะภายในไปแล้ว เดี๋ยวช่วงต่อไปครูจะพูดถึงหน้าที่ของมันและตำแหน่งของมันอยู่ที่ไหน เอาตัวแรกเลย เราก็คือสมอง สมองก็อยู่บริเวณ ภายในศีรษะของเราเนี่ยมันก็มีหน้าที่ควบคุม การทำงานของ อวัยวะทั้งหมดของคนเราก็ได้นะสมองสำคัญมากสมองเนี่ย ต่อไปตัวที่สอง ปอด ปอดเรามีสองข้างปอดซ้ายปอดขวานะไม่ใช่ปอดแหกที่เราคิดกลัวตาแหกตาอะไรเนี่ย ปอด ปอดนี่อยู่ภายในร่างกายมีสองข้าง ปอดซ้ายปอดขวาแต่เรา อยู่ในระหว่างสองอกของเรานี่แหละ ปอดก็มีเนี่ยรูปร่างมันของมันก็เป็นพวกอะไรเหมือนฟองน้ำถ้าเราจับเหมือนฟองน้ำที่ดีฟองน้ำนุ่มๆหน้าที่ของปอดก็ช่วยฟอกเลือด เลือดเสียให้เป็นเลือดดี เราพูดทั่วไปก็เลือดดำเป็นเลือดแดง ถ้าพูดให้ถูกนะก็คือว่า ช่วยฟอกเลือดที่มีออกซิเจนน้อย ให้มีออกซิเจนมาก ตัวต่อไป หัวใจ หัวใจ ส่วนใหญ่เราชอบมากหัวใจจะเป็นสีแดงๆมีสี่ห้องพูดง่ายๆครับ หัวใจรูปร่างเหมือนดอกบัวตูมเนี่ยขนาดจริงๆหัวใจของเราก็คือกำปั้นของใครกำปั้นมันยกมือกำปั้นใครปั้นขนาดของหัวใจ หน้าที่หลักๆของเขาเลยคือ ทำหน้าที่สูบฉีด เลือดหรือโลหิต ไปให้ทั่วร่างกายที่เรา เลี้ยงหล่อเลี้ยงร่างกายของเรานั่นเอง ต่อไป กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารก็มีหน้าที่ เก็บอาหารย่อยอาหารสารอาหารต่างๆเนี่ย เพื่อให้สลาย ส่ง ให้ไปหล่อเลี้ยงร่างกายต่อไปนะกระเพาะอาหารรูปร่างเหมือนตัวกอไก่เนี่ยรูปร่างเหมือนกอไก่กระเพาะอาหาร ตัวต่อไป ลำไส้ ลำไส้เนี่ย มันความจริงมีทั้งลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ อันนี้ก็พูดกว้างๆคือลำไส้อย่างเดียวพอ มีหน้าที่ ช่วย ย่อยอาหารช่วยดูดซึมอาหารให้เป็นกากอาหารส่งไปขับถ่ายในช่องทวารหนักก็ได้นะลำไส้เนี่ย ตัวต่อไป ไต ไตมีสองข้าง ไตมีสองข้างรูปร่างเหมือนเมล็ด ถั่วเขียวถั่วแดงอ่ะเอ้ยถั่วแดงไม่ใช่ถั่วเขียว ถั่วเขียวมันเล็กนิดเดียวถ้าถั่วแดงมันดูคล้ายๆถั่วแดงถ้าเราเห็นนะ มีหน้าที่ฟอก ขับกรอง กรองของเสียกรองปัสสาวะ เขาเรียกปัสสาวะหรือเราของเราฉี่นั่นเอง กรองช่วยกรองช่วยกรอง ช่วยกรองปัสสาวะให้เราถ่ายได้ อีกตัวหนึ่ง ตับ ตับไหม ตับ ตับนี่เราชอบกินตับไหมล่ะ ชอบไหมนะนักเรียนชอบไหมกินตับเนี่ย อ้าวตับของมันมีหน้าที่ช่วยขับ สารพิษออกจากร่างกายแล้วก็ยังช่วยย่อยสลายไขมันด้วย นะ อันนี้คือหน้าที่ของ อวัยวะ ภายในที่ เราพอจะรู้จัก ในระดับป สอง ของเราคงมี แค่นี้แหละ เมื่อนักเรียนเรียนจบไปแล้วบทเรียนแล้ว เพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจ ยิ่งขึ้น ครูจะมีเพลง ให้เธอฟัง เพื่อให้ นักเรียนซาบซึ้งรู้จัก อวัยวะภายในของเรา มากยิ่งกว่าเดิมเอาเตรียมฟังนะ
เรามารู้จัก อวัยวะภายในร่างกาย มีมากมายที่มีความสำคัญ สมองใช้จดจำเรื่องราวทั่วไป เรามีหัวใจ ไว้ควบคุมเลือดสีแดง ปอดทั้งสองข้างช่วยให้เราหายใจ กินอาหารเข้าไป กระเพาะอาหารช่วยย่อยทันที เรามารู้จัก อวัยวะภายในร่างกาย มีมากมายที่มีความสำคัญ สมองใช้จดจำเรื่องราวทั่วไป เรามีหัวใจ ไว้ควบคุมเลือดสีแดง ปอดทั้งสองข้างช่วยให้เราหายใจ กินอาหารเข้าไป กระเพาะอาหารช่วยย่อยทันที
ฟังเพลงไปแล้ว คงจะ พอจำได้ ทั้งเพลงทั้งเรื่องราวที่ครู อธิบายให้ฟัง นะ ท้ายชั่วโมงนี้ก็ ครูจะมีงานให้เธอทำแหละ พูดง่ายๆให้นักเรียนไปเขียนชื่อ อวัยวะภายใน และหน้าที่ของ อวัยวะภายในร่างกาย ของมนุษย์ ลงมาในสมุดของเธอนั่นแหละสักจำนวนห้าชื่อ ให้เธอไปค้นคว้าเองหรือจะดู วิดีโอย้อนหลัง นะ นะอีกครั้งหนึ่ง คงชั่วโมงนี้คง มีแค่นี้อย่าลืมทำการบ้านนะ วันนี้ขอ ขอบใจนักเรียนทุกคนที่ ตั้งใจ ตั้งใจฟังตั้งใจเรียน ในชั่วโมงนี้ ผมขอสวัสดีครับบ๊ายบาย